ต้นเหตุแห่งมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ เหตุแห่งมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยสองอย่างเหล่านี้เพื่อความเกิดขึ้นแห่งมิจฉาทิฏฐิ สองอย่างเหล่าไหนเล่า สองอย่างคือ การโฆษณาของคนเหล่าอื่น ปรโตโคโส การกระทำในใจโดยไม่แยบคาย อโยนิโสมนสิกาโร ภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยสองอย่างเหล่านี้แล เพื่อความเกิดขึ้นแห่งมิจฉาทิฏฐิ เหตุแห่งสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยสองอย่างเหล่านี้เพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิ สองอย่างเหล่าไหนเล่า สองอย่างคือ การโฆษณาของคนเหล่าอื่น ปรโตโคโส การกระทำในใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิกาโร ภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยสองอย่างเหล่านี้แล เพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิ